สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ เราก็ห่างหายกันไปสองวันเลยนะครับสำหรับการอัปเดตแผนที่การสู้รบว่าปัจจุบันนั้นมีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้าง แม้ว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวการรุกการโจมตีทั้งของทางยูเครนและก็รัสเซียออกมา แต่ก็เพิ่งมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวออกมาครับในช่วงวันนี้โดยแอดมินอัดคลิปนะครับในช่วงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นเวลา ห้าทุ่มกว่าๆแล้วครับและคลิปนี้จะถูกอัพลงในช่วงวันที่ สิบห้า สิงหาคมในช่วงเช้านะครับโดยวันที่ สิบสี่ สิงหาคมครับมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลักๆ สอง จุดโดยจุดแรกครับก็เกิดขึ้นที่ภูมิภาคโดเนตซึ่งอยู่ใกล้กับรอยต่อภูมิภาคซาปอริเซีย วันนี้ครับวันที่ สิบสี่ สิงหาคมมีการอัปเดตสถานการณ์เพิ่มเติมออกมาซึ่งเป็นพื้นที่สีฟ้าเข้มตรงนี้ครับมีการรายงานว่าทางยูเครนสามารถควบคุมพื้นที่บริเวณใจกลางหมู่บ้าน Urozhaine ได้และพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้าน Urozhaine กลายเป็นแนวปะทะในปัจจุบันครับหากท่านใดติดตามข่าวช่องเรานะครับจะเห็นว่าแอดมินได้มีการนำเสนอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งครับซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นคลิปขณะที่ทหารรัสเซียทำการถอนกำลังออกจากหมู่บ้าน Urozhaine แต่ในคลิปนั้นเนี่ยก็มีคำถามเกิดขึ้นครับว่าทำไมทหารรัสเซียถึงตัดสินใจเดินเท้าจากหมู่บ้าน Urozhaine มาตามถนนสายหลักบริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านครับ เพื่อที่จะมาหมู่บ้านซาวิชเน่ทั้งที่จะใช้พวกยานพาหนะก็ได้การถอนกำลังโดยใช้ทางเท้านะครับทำให้ทหารรัสเซียตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของปืนใหญ่จากทางยูเครน และวันนี้ครับวันที่ สิบสี่ สิงหาคมก็มีการอัปเดตสถานการณ์ออกมาครับว่ากองกำลังของทางยูเครนนั้นได้มีการยึดบริเวณใจกลางหมู่บ้าน Urozhaine ทำให้กองกำลังรบหลักของทางรัสเซียนะครับมีการถอนกำลังออกจากตอนใต้ของหมู่บ้าน Urozhaine มาตั้งแนวปะทะโดยใช้แม่น้ำโมกิยารีเป็นแนวป้องกันครับจากการรายงานนะครับหมู่บ้าน Urozhaine ยังไม่ถูกควบคุม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทางยูเครนครับยังมีพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้าน Urozhaine ยังเป็นแนวปะทะอยู่มีการโจมตีจากทั้งปืนใหญ่ทั้งของรัสเซียแล้วก็ยูเครนถล่มเข้าใส่กันจากข้อมูลนะครับกองกำลังของทางรัสเซียได้มีการถอนกำลังมาปักหลักที่ชาวิสเน่และวางแนวป้องกันบริเวณหมู่บ้านนี้หากเราดูในแผนที่ครับจะเห็นว่าแม่น้ำโมกิยารีนะครับเป็นแนวกันชนส่วนหน้าให้กับหมู่บ้านซาวิสเน่จะเป็นปัญหากับทางยูเครนนะครับหากจะรุกมาทางหมู่บ้าน Urozhaine หากมาทาง Urozhaine ครับก็จะสามารถลุกได้แค่ถนนสายหลักเส้นนี้ซึ่งทางรัสเซียน่าจะมีการวางแนวป้องกันเอาไว้แล้วการที่จะเข้าตีหมู่บ้านซาวิสเน่มีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือกองกำลังของทางยูเครนจะต้องรุกจากสตาโรไมออสกี้เข้าโจมตีซาวิสเน่สองทางสถานการณ์การบุกยึดหมู่บ้านซาวิสเน่แอดมินมองว่าจะเป็นสมรภูมิที่ยากสำหรับทางยูเครนพอสมควรเลยนะครับการรุกถึงซาวิสเน่อาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรระยะทางครับจาก Urozhaine มาที่ซาวิสเน่เนี่ยประมาณเกือบสามกิโล แสดงว่าพื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้าน Urozhaine คาดว่ายังเป็นแนวปะทะไปอีกหลายวันเลยครับเว้นแต่เพียงว่าจะมีการอัปเดตถึงการรุกของทางยูเครนที่มาถึงหมู่บ้านซาวิสเน่หากทางยูเครนนะครับยังไม่รุกเข้ามาโจมตีหมู่บ้านซาวิสเน่พื้นที่บริเวณทางตอนใต้ของ Urozhaine ก็จะยังคงเป็นแนวปะทะต่อไปอีกสักระยะหนึ่งครับสถานการณ์บริเวณหมู่บ้าน Urozhaine ก็มีประมาณนี้ครับหากมีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมถึงการรุกของทางยูเครนหรือว่าการรุกของทางรัสเซียบริเวณนี้เราจะมาอัปเดตกันในช่วงต่อไปนะครับหากมีการอัปเดตข่าวสารเข้ามา เหตุการณ์ที่สองครับเกิดขึ้นในภูมิภาคคาคิฟนี่ก็เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่มีการรุกต่อเนื่องของทางรัสเซียครับการรุกทางตะวันออกเฉียงเหนือของทางรัสเซียยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องท่านผู้ชมจะเห็นพื้นที่สีเหลืองตรงนี้ครับก็มีการอัปเดตออกมานะครับว่าทางรัสเซียเนี่ยสามารถยึดพื้นที่เพิ่มเติมได้ในช่วงวันที่ สิบสี่ สิงหาคมจากการยึดพื้นที่ของทางรัสเซียที่เกิดขึ้นครับส่งผลให้หมู่บ้านซินคิฟกากำลังถูกปิดล้อมจากทางรัสเซียโดยสถานการณ์ปัจจุบันที่หมู่บ้านซินคิฟกาก็กลายเป็นแนวปะทะไปแล้วนะครับนอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลจากแหล่งข่าวมีการรายงานออกมาครับว่าเหตุผลที่ทางรัสเซียมีการชะงักการรุกในช่วงวันสองวันมานี้บริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือก็คือพื้นที่ที่เรากำลังอัปเดตอยู่นะครับ แหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าทางรัสเซียตอนนี้มีการผลัดเปลี่ยนกำลังรบทำให้การรุกเนี่ยมีการชะลอตัวสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแอดมินมองว่าทางรัสเซียน่าจะต้องการรุกเพื่อยึดหมู่บ้านซินคิฟกาก่อนและคลิปนี้ครับจะมาอธิบายเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายวันที่แล้วก็มีท่านผู้ชมนะครับมีการถามเข้ามาว่าที่มีข่าวการอพยพพลเรือนนะครับที่เมืองคูเปียนซึ่งอยู่ในภูมิภาคคาคิฟทำไมถึงมีการอพยพพลเรือนหรือว่าทางยูเครนเนี่ยมองว่าทางรัสเซียจะมีการรุกเข้ามาถึงเมืองคูเปียนหรือไม่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูข้อมูลแผนที่ตรงนี้สักนิดหนึ่งเมืองคูเปียนคาเป็นเมืองที่มีแม่น้ำออสคิลหรือว่าออสคินไหลผ่านตรงกลางเมืองครับเส้นนี้เลยนี่คือคูเปียนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าแม่น้ำออสคิลเนี่ยมีการไหลผ่านเมืองคูเปียน แสดงว่าครึ่งหนึ่งของเมืองคูเปียนเนี่ยจะต้องมีการสัญจรข้ามแม่น้ำโดยใช้สะพานครับเพื่อที่จะเชื่อมทั้งสองฝั่งเข้าหากันได้ถูกไหมครับจากข้อมูลที่ได้รับมาครับการอพยพส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากพลเรือนฝั่งทางขวาของแม่น้ำออสคิวก็คือฝั่งนี้ครับมีการอพยพข้ามแม่น้ำไปเหตุผลหลักๆก็คือสะพานครับนี่เป็นเพียงแค่การสมมุตินะครับสมมุติว่าทางรัสเซียลุกเข้ามาถึงเมืองคูเปียนมีโอกาสที่พวกสะพานข้ามแม่น้ำออสคิวจะถูกทางรัสเซียโจมตีเป็นเป้าหมายแรกๆเพื่อตัดทั้งการส่งกำลังสนับสนุนของทางยูเครนหากทางรัสเซียทำลายสะพานข้ามแม่น้ำออสคิวได้หมดในคูเปียนฝั่งซีกขวาตรงนี้ครับจะถูกตัดขาดทางยูเครนจึงตัดปัญหาเลยครับลดความเสี่ยงก็มีการอพยพพลเรือนข้ามแม่น้ำหากกองกำลังของทางยูเครนสามารถสกัดกั้นการรุกของทางรัสเซียได้และสถานการณ์เบาบางลงหรือว่ากองกำลังของทางยูเครนเนี่ยลุกหน้าได้พลเรือนที่อพยพไปก็อาจจะได้กลับมาครับแต่หากกองกำลังของทางยูเครนสกัดกั้นการรุกของทางรัสเซียไม่ได้แล้วทางรัสเซียลุกลงมาจนถึงเมืองคูเปียนอย่างน้อยๆครับพลเรือนฝั่งทางขวาของแม่น้ำออสคิวก็ได้รับการอพยพแล้วก็จะเหลือทหารยูเครนที่ปักหลักสู้คิดว่าเหตุการณ์การอพยพพลเรือนก็น่าจะมีนัยยะสำคัญประมาณนี้ครับและหากมองถึงการรุกของทางรัสเซียแอดมินเนี่ยมองว่ากองกำลังของทางรัสเซียไม่น่าที่จะข้ามแม่น้ำออสคิวมาฝั่งนี้แอดมินเนี่ยมองว่ากองกำลังของทางรัสเซียหากจะรุกนะครับจะลุกลงมาทางใต้และจะยึดพื้นที่ฝั่งทางขวาของแม่น้ำออสคิวไว้และใช้แม่น้ำออสคิวเป็นปราการธรรมชาติแต่กว่าจะถึงตอนนี้ครับเราต้องรอดูสถานการณ์กันก่อนว่าการรุกของทางรัสเซียที่หมู่บ้านซินคิฟกาและก็แนวรบอื่นๆบริเวณนี้นะครับจะมีความเคลื่อนไหวยังไงต่อไปเพราะว่าแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าในช่วงวันสองวันมานี้ที่การรุกของทางรัสเซียชะลอตัว เพราะมีการผลัดเปลี่ยนกำลังพลของทางรัสเซียเกิดขึ้นบริเวณนี้เราก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับว่าการรบบริเวณทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนนั้นจะเป็นไปที่ทางใดโดยการรบในฤดูร้อนของทางยูเครนเนี่ยก็ผ่านมาสองเกือบสามเดือนแล้วครับคาดว่าอีกไม่นานอาจจะเริ่มเข้าฤดูหนาวที่จะมีหิมะตกลงมาและพื้นดินจะกลายเป็นโคลนเป็นเลนแล้วเราก็ต้องจับตาดูสถานการณ์กันต่อไปครับว่าการรุกของทางยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหากมีการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมนะครับเราจะมาอัปเดตกันในคลิปแผนที่ต่อไปขอบคุณสำหรับการรับฟังครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ